สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับบูม KENCHIRO Channel เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตอนพิเศษที่มีชื่อว่า Tam Ganl Pai แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ถนนชัยพฤกษ์นะครับ กับร้านที่มีชื่อว่า Green House Bistro และนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกร้านนะครับ และนี่ก็คือโซนนั่งชิลด้านนอก จะมีอยู่หลายส่วนด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือโซนคาเฟ่นะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ข้างในร้านตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับ เข้าร้านมาแล้วเราก็สั่งอาหารกันดีกว่าครับ เมนูต่างๆของทางร้านก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งร้อนเย็นแล้วก็ปั่น ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะครับ ขนมมาแล้วนะครับ ผมได้สั่งเค้กมะพร้าวอ่อน แล้วก็ชาไทยนะครับ เค้กมะพร้าวอ่อนนะครับ เนื้อเค้กนุ่มมากนะครับ และที่เด็ดอยู่ที่หน้าครีมมะพร้าวนะครับ หอมหวานมันมาก อร่อยจริงๆครับ ขนมมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ แต่วันที่ผมมาเย็นแล้วก็เลยทำให้เหลือเท่านี้ครับ และทางร้านก็ยังมีไอศครีมอีกนะครับ มีให้เลือกด้วยกันหลายรสชาติเลยนะครับ อิ่มกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันดีกว่าครับ ทางร้านจะเน้นไปทางสีเขียวกับขาวนะครับ ให้อารมณ์สบายเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ และนี่ก็คือโซนร้านอาหารนะครับ แต่วันนั้นไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าทานอาหารหนักกันมาแล้ว ด้านข้างร้านก็สวยเหมือนกันนะครับ และเราก็มาดูมุมถ่ายรูปสวยๆที่ผมได้รวบรวมมาให้นะครับ ส่วนรายละเอียดของร้านและแผนที่การเดินทางผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไป และข้างหน้าเราจะไปที่ไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ